สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Jurassic Kingdom นะฮะ อยู่ช่อง GAYONGAME นะครับ และวันนี้มาแบบไม่ธรรมดาเลยกันทีเดียวนะครับ เพราะว่าอยู่กับอ่าสุจาวิทนะครับผม แล้วเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับผมว่าสุจาวิทมันดียังไงนะครับผมอ่ะเข้ามากันแล้วนะฮะผม bet อยู่ที่ สี่ร้อย ทุกคนก็จะเห็นกันเลยนะครับผมว่าผม bet รัวๆเลยนะครับผมอ่ะ bet มาตาแรกนะฮะก็ได้ big win เลยนะครับผมอาอาจจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าน้องนะฮะน้องจาวิทนะครับกำลังขึ้นอยู่นะฮะกำลังคึกคืนเลยนะฮะผมมาเริ่มต้นด้วยเงินอยู่ที่ ห้าพัน นะฮะจบลงตานี้นะฮะรอบนี้อยู่ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทโอ้ยตายแล้วงงมาก จะรวยแบบไม่รู้ลืมเลยเหรอรวยแบบไม่รู้ลืมเลยเหรอ ปั่นไปรัวๆเลยแล้วกันนะฮะอาจจะสังเกตได้ชัดๆนะฮะว่าตัวนี้นะฮะของน้องจาวิทนะฮะจะมีประหลอดข้างล่างนะครับซึ่งก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับว่าตอนไหนมันจะแตกแบบรางวัลที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีแท็บข้างบนครับที่เขียนว่ารางวัลใหญ่ด้วยนะฮะซึ่งอีตัวรางวัลใหญ่ตรงนี้จะบ่งบอกได้ว่าเราจะเข้า free spinner ได้ตอนไหนอ่ะซึ่งมันจะได้จริงไหมสูตรจาวิทของเรานะฮะอ่าเดี๋ยวเราทดลองมาดูกันเลยนะครับว่าสูตรจาวิทของเรามันโป๊ะหรือมันปังนะฮะโอเคอ่ะ แถบแถบหายแถบหายนะฮะ แถบหายนะฮะอ่าปั่นไม่ได้เลยปั่นไม่ได้เลยนะฮะน้องจาวิทขึ้นหน่อยแล้วน้องจาวิทช่วยแม่หน่อยเหรอน้องจาวิทช่วยพ่อหรือแม่หน่อยแล้วอ้าวเหรองงมาก ยอคือวันนี้ต้องการกินบุฟเฟ่ต์อะต้องการกินบุฟเฟ่ต์ ยังไงกำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้วจะได้ไหมเอา scatter เอาให้ฉันหน่อย รางวัลใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอา อ่ะขึ้นให้หน่อยไม่ได้เหรอ อ่ะอ่ะ อ่ะแต่ว่าตอนนี้ตลอดข้างล่างนะฮะตอนนี้อยู่ที่อ่ะแปดสิบลดแล้วลดแล้วลดแล้วงงมากจาวิททำไมทำกับฉันอย่างนี้ร้ายแรงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรางวัลใหญ่เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ว้ายว้ายจะได้ไหมเหลือ scatter ตัวนึง scatter รางวัลใหญ่อยู่ที่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter อีกตัวขอแค่อีกตัวเดียว ได้ไหม ได้ เย้เครางวัลใหญ่ออกจริงได้ scatter ฟรีเข้า free spin ว้าวจะหลอกจริงอ้าว นะ งงมากแล้วส่วนในประหลอดข้างล่างนะคะก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละแต่ว่ารางวัลใหญ่นั้นได้จริงงงมากอ้าว นะฮะโอเคนะฮะโอ้เออเออเดี๋ยวตอนนี้ให้มัน free spin ไปก่อนนะฮะเราก็จะมา enjoy กันเรื่อยๆนะฮะ ขอวันนี้ขอไม่เยอะ ขอแค่สักสามหมื่น บวกสามหมื่นเราก็พอใจแล้วนะวันนี้นะคะ เออแบบ กุ้มกริ่มอะเราเริ่มเงินด้วยเงิน เราเริ่มต้นด้วยเงินแค่เงินพันห้านะแก แต่ว่าได้สามหมื่น ห้าพัน <laughs> อีดอกกูสลวนแล้วจ้าเออเริ่มต้นที่ห้าพันแต่แก แต่ว่าเราจะได้เยอะ เราต้องได้เยอะได้ตังค์เพราะว่าเราจะมีนักทีมชาติ อ่า ไม่บอกละกัน ความลับ อืม นะฮะ ก็ได้แบบเบอร์เบอร์บ้าบ้าไปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ เฮ้ย แปดหมื่นเจ็ด น้องจาวิท น้องจาวิททำอย่างนี้จริงๆหรอ super mega win น้องจาวิทให้ทั้งหมดเป็นแสน กูเริ่มหมดแล้วห้าพัน อ่าแม่ควันตาน้องเอ๋ยรีบมานั่งกับเขา เฮ้
สามสิบทำไมยังสว
เออเริ่มละเริ่มละ รับฟรีสปินแล้วนะฮะอ่าน้องโดโดน้องโดโดน้องโดโดให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ห้าพันเจ็ดแต่เมื่อกี้กูได้เป็นแสน แสนนะฮะ total win total win อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โอ้ยแป้งจะแตกละโอ้ยแป้งจะแตกละ งงมาก จาวิทอ่ะ ทุกคน เราไม่ต้องเคลมอะไรเยอะนะฮะว่าจาวิทมันดียังไงนะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูเลยนะ น้องจาวิทตอนนี้นะเขาอัปเดตมาใหม่ แล้วก็รูปแบบใช้งานง่ายขึ้นสามารถกดเข้ามาในแอปปุ๊บก๊อปลิงก์โค้ดวางให้น้องจาวิทได้เลยอ้าพูดเลยได้แค่นั้นแล้วถ้าสมมติว่าทุกคนอยากได้ อยากรู้ว่าสูตรจาวิทต้องเล่นยังไงให้ได้แบบอีนี่ เดี๋ยวติดตามท้ายคลิปหรือว่าข้างใต้คลิปนะแกว่ามันจะดียังไง ลองจัดให้แบบรางวัลใหญ่ปุ๊บๆมากเลยนะคะอ่ะโอเคนะทุกคนวันนี้พอแค่นี้ฉันต้องได้กินบุฟเฟ่ต์